วันนี้รู้ไหมว่าเด็กๆมารวมกันในหอประชุมวันนี้เป็นวันอะไรคะเด็กๆ พี่เสือวันเด็กเราต้องมีอะไรนะ
มีอะไรคำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันแม่ คำขวัญวันแม่
คำขวัญวันเด็กเข้าคำขวัญวัน
คำขวัญวันแม่
พี่ม้าลายหลงยุคทุกทีเลยอ่ะ
คำขวัญวันอะไรคะ
วันอะไรคะ วันเด็กจำได้หรือยังเอ่ยคำขวัญวันเด็กว่าไง
เอาพี่เสือลองท่องให้เด็กๆฟังดูสิคะ
เขาไม่ได้ดูมา
เด็กๆพี่เสือนี่นะเห็นไหมเด็กๆพี่เสือไม่เก่งเลย
เขา ไม่ได้ทำการบ้านมา
สู้เด็กกวงหัวก็ไม่ได้
อ้าวใครจะช่วยพี่เสือได้บ้างคะ เยี่ยมเลยเอาคำขวัญวันเด็กปี 2555 ว่าอย่างไร
โอ้โหเยี่ยมมากเลย
ฟังรู้เรื่อง เอง
เด็กรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่องเขาฟังไม่ชัด
พี่เสือฟังไม่รู้เรื่องพี่เสืออยากฟังอีกรอบใช่ไหม
อีกรอบได้ไหมคะ นับ1 2 3แล้วพร้อมๆกันนะ1 2 4
พี่เสือตกวิชาภาษาไทย
เลขค่ะ
ไม่ใช่
เอาใหม่1 2 3ว้า
รอบนี้ผ่านไหมพี่เสือ
ว เขาจำได้อันเดียวนำไปสู่อาเซียน
นำสู่อาเซียนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ แล้วอาเซียนอ่ะมันมีกี่ประเทศนะใครรู้มั่ง โอ้โห10 ประเทศประเทศอะไรบ้างคะหนึ่ง
10 ประเทศเยี่ยมเลย
ประเทศอะไรที่เรายืนอยู่ตรงนี้ลูกประเทศอะไรคะ ประเทศไทยสอง
ใช่
ฟังไม่รู้เรื่อง
เขามั่วแล้วตัวเอง
เอาตัวแทนไหมคะพี่เสือ
อ้าวเอาตัวแทนดูเดี๋ยววิ่งมาวุ่นวาย
วิ่งมาวุ่นวายเอา
เดี๋ยว เขาจะถูกครูประจำชั้นเขาดุเอา
ป .1 ป.1 1คนป.2 1คนป.3 1คนดีไหม
ได้
เดี๋ยวนะ
เตรียมวิ่งแล้วอ่ะ
ให้ครูประจำชั้นรบกวนคุณครูประจำชั้นช่วยเลือกตัวแทนมา1คนนะคะ
อ้าวป.1
เอ๊ะแล้วนี้จะมีรางวัลไหมอ่ะพี่เสือ
ไม่มีอ่ะเขาไม่ให้เรา <laughs> เดี๋ยวมี
เห็นไหมเนี่ยป .1 มาอันดับหนึ่งเลยอ้าวมาเลยป
วันนี้ พี่ป.2 หิ้วกระสอบมาใส่รางวัล
อะไรคะ เด็กๆปรบมือให้น้องอนุบาล3หน่อยค่ะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยอันนี้พี่ปอะไรคะป.1 วันนี้นะพี่ม้าลายยกให้เด็กกวงหัวทุกคน
ป .1 มาแล้ว ต่อสองประเทศเลย กับ บรูไนถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อ
ถูกต้อง
ง
ลงไปรับรางวัลเลยเหลืออีกกี่ประเทศแล้วคะเด็กๆ
ไปรับรางวัล ไปแล้วหนึ่งไปฟิลิปปินส์บรูไนสามประเทศแล้วเหลือกี่ประเทศ7ประเทศครบแล้วสองสามประเทศที่ได้ไหมสามประเทศ พม่า ลาว ซาอุ ไปแล้วสาม ถูกไหมคะ มีไหม ถูกต้องไปรับเลย
พี่เสือพี่มาลายส่งให้อันดับหนึ่ง
ไปแล้วเนี่ย5ประเทศแล้วใช่ไหม เหลืออีก5ประเทศ
ทำไปแล้ว ไปแล้ว เอาใครช่วยพี่มัธยมหน่อยแล้ว เหลืออะไรลูกเหลืออะไรคะเหลือประเทศอะไรลูก มาเล สิงคโปร์ไปแล้วลูกเอาใครจะช่วยพี่มัธยมหน่อยแล้ว
ค่ะกัมพูชาครบแล้ว10ประเทศแล้ว
ไปแล้ว
วันนี้เด็กๆเรามีโชว์ความสามารถด้วยนะคะคุณมาลา
วันนี้นะมีหลากหลายการแสดงเยอะแยะมากมายเลย เด็กๆไหนใครอยากชมการแสดงแล้วบ้างคะ วันเด็กดีวันนี้นะคะ
แต่ต้องสัญญากับพี่มาลายและพี่เสือก่อนนะคะว่าเราจะเป็นผู้ชมที่ดี ผู้ชมที่ดีมีมารยาทในการชมมีมารยาทในการดูแล้วก็มีมารยาทในการฟังด้วยนะคะ ไม่เอาแต่คุยอย่างเดียวนะคะคุยอย่างเดียวไม่เป็นกำลังใจให้เพื่อนการที่เพื่อนขึ้นมาแสดงเราส่งกำลังใจได้ด้วยการตั้งใจดูตั้งใจชมและเสียงปรบมือทุกครั้งหลังจบการแสดงนั่นคือกำลังใจที่ดีให้กับผู้แสดงทุกคนนะคะเพื่อนๆเราทุกคน
ใช่แล้วทุกวันเช้าเราจะอยู่ที่ในหอประชุมกันใช่ไหมคะ
ค่ะทุกวันเช้าจะเป็นชมการแสดงความสามารถของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น
แล้วช่วงบ่ายล่ะพี่เสือ
ช่วงบ่ายจะมีเกมสนุกสนุกให้กับเด็กๆทุกคนเลย
ไหน มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ต
ค่ะ มีมินิคอนเสิร์ตอุ้ยมาเยอะ
ใครมา มี
RS มา
มีณเดชน์ไหม
หลายค่าย
มีณเดชน์ไหม
พี่ยาย่ามาเปล่าไม่รู้
พี่ยาย่ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไหนใครอยากเจอพี่ณเดชน์มีไหม
ต้องดู ว้าว
วันนี้เรามีทั้งคอนเสิร์ตมีเกมให้เล่น แล้วก็มีอาหารแจกเด็กๆด้วย มีไอศครีมไหนใครชอบทานไอศครีม แต่เด็กๆต้องสัญญาว่าหนูจะออกไปห้องน้ำหนูต้องขออนุญาตใครคะ ใช่แล้ว แล้วในขณะที่ประธานอวยพรมาถึงเด็กๆทุกคนต้องทำไมด้วยลูก
ยืนตรง
ยืนตรงขึ้น
ยืนตรงทำความเคารพประธานนะคะ
ทำความเคารพประธานด้วยแล้วส่งเสียงได้ไหม
และ ยืนตรงเฉยๆไม่ต้องส่งเสียง
ส่งเสียงได้ไหมพี่เสือส่งเสียงดังเลย
ไม่ต้องส่งเสียงค่ะไม่เสียงดังไม่ต้องเงียบสงบเงียบยืนตรงเงียบเป็นการแสดงความเคารพประธานนะคะ ระหว่างนี้เราก็รออยู่ตามนัดหมายเวลาอยู่ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะผู้ปกครองที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านนอกโรงเรียนนะคะอนุญาตนะคะให้ขยับเข้ามาจอดด้านในโรงเรียนได้ค่ะนะคะที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะไว้ด้านนอกอนุญาตให้ขยับเข้ามาจอดด้านในได้นะคะเรียนเชิญผู้ปกครองไปขยับรถเครื่องเข้ามาด้านในได้เลยค่ะ
พี่เสือรถเครื่องกับรถจักรยานยนต์เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันค่ะ เขียนไม่เหมือนกัน แต่ความหมายเดียวกันนะคะรถจักรยานยนต์
รถเครื่องมีกี่ล้อ
รถเครื่องมี2ล้อรถจักรยานยนต์ก็มี
แล้วรถจักรยาน
กี่ล้อคะ
ยนต์มีกี่ล้อลูก
มี2ล้อ3ล้อ
ป.1/5 ชูอย่างเงี้ย
4ล้อ ห้องใครวะเนี่ย
แม่บอย
ครูประจำชั้นชื่ออะไรอยากรู้จัง
อยากรู้จักเลยเนาะ เด็กๆคะวันนี้พี่ม้าลายอยากฟังเพลงเด็กดีอ่ะเด็กๆกลัวร้องไม่ได้หรอกพี่เสือจริงไหม
เปล่าร้องได้ไหมคะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาร้องกัน
เอาให้ดังๆเอาโชว์คุณพ่อคุณแม่เลย
เด็กดีต้องมีกี่ข้อ 10 ข้อ ดังๆ
อ้าวดังๆเลยลูก
ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่
ไม่ดังเลย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ตั้งใจ
10 พอ เคยบอกแล้วอย่านั่งนานน้องจะหลับ
อซอมอยู่ไหนอซอมอยู่ไหน
เอ้าอยู่ไหน อยู่นี่ จ้า อยู่นี่จ้า
อสองเริ่มมีเสียงมานิดนิดอสามอยู่ไหนอสามอยู่ไหน
อยู่ นี่จ้า
เยี่ยมมากมีเสียงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเรามาลุ้นประถมกันดีกว่าเรามาลุ้นประถม
นั่งหลับหรือเปล่า
ปหนึ่งอยู่ไหนปหนึ่งอยู่ไหน
อยู่นี่ โอ้
โอ้ เยี่ยมมากมาก
อ้าวปอต่อมา
ปสามอยู่ไหนปสามอยู่ไหน
พี่ม้าลายแล้วปสองค่ะ
ฮะปสองมาด้วยเหรอ
ไม่ได้มาเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นปสองอยู่ไหนอ่ะ
มาหรือเปล่า โอ้ไหนลองขานหน่อยขานหน่อยร้องเพลงให้เขาขานหน่อย
มองไม่เห็น ปสองอยู่ไหนปสองอยู่ไหน
ดังๆ
โอ้ เยี่ยมมากมากไม่กล้าถามปสี่เลย
เดี๋ยวจะไปถามทางเดี๋ยวเขาตกใจตื่น เวลาสำคัญกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะปสี่เดี๋ยว พี่ม้าลายขอค้างไว้ก่อนเพราะว่าขณะนี้ประธานได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะเดี๋ยว
นิดหนึ่งจะเริ่มเข้าสู่พิธีการนิดนึงขอความร่วมมือนิดนึงได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นั่งหลังตรง
ทั้งหมด นิ่ง นิ่งไหม
หลังตรง
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง
นั่งตรงแล้วนั่งตรงแล้ว
ตัว
ตรงหรือยัง
ตรงหรือยังคะ มือวางไว้บนตักปากขยับไหมลูก ขยับไหม
ไม่
ปหนึ่งเงียบแล้วปสองเงียบหรือยังปสามเงียบหรือยัง
สะกิดเพื่อนข้างๆด้วยเพราะเวลาคุยโม้ก็บอกอุ้ยดูก่อนดูก่อน นักเรียนทั้งหมดตรง ยืนตรงค่ะทำความเคารพท่านประธานนะคะ ขณะนี้นะคะท่านประธานเกียงไกรสุเทพนะคะ ได้มาถึงแล้ว ยืนหน้า เรียบร้อยนะคะทั้งหมดนั่งค่ะ
เพื่อให้ทุกส่วนของสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ เพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพต่อไป โรงเรียนคงหัวได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้ จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานรื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์
ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ของประเทศชาติ จงเตรียมตัว